เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขึ้นไปแล้วเนี่ย
เอาไงดีวะเอาไงดีวะ
หายแล้วเต็มเลย อืม
คุณมันมาสองตัว
คน คนดื้อไงคนดื้อไง
คุณมันมาสองตัวคุณก็มาหาเขาสองตัว
บอกอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป ไม่ฟังไง เด็กดื้อไง
ก็นะโมบอกว่ามันจะเสียความรู้สึก
วิเคราะห์เป็นเล่นสบายขึ้น ให้วิเคราะห์ตั้งแต่ก่อนเริ่มต่อสู้นะครับ ตรงช่วงนี้ผมมองขึ้นไปแล้วเห็นศัตรูอยู่ไกลๆหนึ่งคน ฉะนั้นอีก สองถึงสาม คนต้องอยู่ใกล้ๆที่เพื่อนเราตาย ไม่แน่ใจว่าครบสามไหม แต่ให้คิดเผื่อไว้ว่ามีครบ มองหาจุดที่จะไปเล่น ไม่ควรเป็นพื้นที่เปิดโล่ง จากในรูปจะเห็นมุมที่เล่นได้คือหินข้างหน้า และมุมด้านขวาที่เป็นเนินต่ำ แต่เนินต่ำไม่น่าเล่นและไม่ค่อยแนะนำ ผมจึงเลือกชิดหินหน้าดีกว่า เมื่อเรารู้ว่าศัตรูน่าจะอยู่ข้างบน ให้ถือปืนชี้เป้าไปแถวๆหิน พร้อมสู้ตลอดเวลา หลังจากที่ผมยิงน็อกไปหนึ่งคน ต้องหามุมแอบปั๊มยาและสามารถวิวดูศัตรูได้ด้วย ผมจึงมุ่งหน้าไปที่หินเดิมที่เลือกไว้ตั้งแต่แรก เพราะเพื่อนเขาน่าจะอยู่ไกลจากคนที่น็อก ไม่งั้นเขาออกมายิงผมแล้ว เมื่อผมถึงหินและวิวดู พบว่ามีศัตรูสองคนกำลังมุ่งหน้ามาหาผม ผมจึงเลือกที่จะใช้หินข้างหน้าเป็นที่กำบัง และเปิดฉากยิงเขาก่อน จากภาพจะเห็นว่าเขาวิ่งซ้อนกันอยู่ การที่เราจะเดินออกไปยิงเขาดื้อๆ แบบโผล่เต็มตัว โอกาสแพ้สูงมาก ผมจึงเลือกยิงคนแรกและค่อยๆถอยกลับเพื่อหลบมุมของคนที่สองไม่ให้เขายิงเราได้ เมื่อคนแรกน็อกอย่ารอช้าที่จะยิงคนที่สอง เพราะเรากำลังได้เปรียบแล้ว ตัวไกลที่เราเห็นตอนแรกกำลังวิ่งมา ให้เตรียมตัวสู้อย่างเดียวนะครับ อย่าติดซ้ำคนที่น็อก เพราะจะทำให้เสียจังหวะในการสู้ และอาจทำให้ศัตรูยิงเราฟรีๆ สู้แล้วตายยังดีกว่าลากตัวน็อกแล้วโดนยิงฟรีนะครับ ภาพนี้ผมเปิดฉากยิงเขาบาดเจ็บสาหัส และเขาหล่นลงไปหลังหิน ให้เรารีบปิดบัญชีซะ วิ่งไปพร้อมกับเอาเป้าชี้ไปใกล้ๆหิน แล้วทำการกระโดดยิง เพราะมุมเราต่ำกว่า อาจโดนยิงหัวถ้าวิ่งไปเฉยๆ ลองไปดูสถานการณ์จริงกันเลยนะครับ
<laughs> ไม่เกี่ยว
เออเนี่ยคุณเอาคืนให้เขา
เกี่ยว เกี่ยวกับนโมครับ
คุณคุณระวังคุณ
<laughs> มันเออจังวะไอ้เจ้าจมูก
อุ้ย อุ้ย
มาดิ
โหเก็บสี่เลยเหรอ
พี่นี่มันเออมากเลยเนี่ย